เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับ บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ได้เลยบนพื้นที่ ยี่สิบแปด ตารางวาครับ ยี่สิบแปด ตารางวา มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ ตัวบ้านสไตล์ลอฟผนังฉาบปูนเปลือยครับ มีพื้นที่ไว้ปลูกพืชผักสวนครัวกันได้ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ ที่จอดรถมีพร้อม อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยว เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง ถูกต้องครบถ้วน ปลอดภัยหายห่วง เดินทางสะดวกสบาย ใกล้ตลาด ใกล้ร้านค้า ด้านหลังก็เป็นพื้นที่ว่าง เป็นต้นไม้ครับ ลมโชยเย็นสบาย อากาศดีครับ ไม่แออัด ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆ ทำเลดี เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่ดอยสะเก็ด ตำบลลวงเหนือครับ ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านบาทถ้วนๆ บ้านพร้อมอยู่ได้เลยครับ บ้านเดี่ยวเนื้อที่ ยี่สิบแปด ตารางวา เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม นัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ